โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปาระเคนเป็นประธาน ส่วนกัลยาณมิตรนงนุชคำทอง และกัลยาณมิตรชวนียืนวานิชเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรทวัฒน์โกปอ และกัลยาณมิตรแถวสอประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมการจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ เพราะการบูชาข้าวพระ เป็นการทำบุญกับพระพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน หากไม่มีภารกิจใดสำคัญมาก ก็ขอให้ทุกคนได้มาร่วมบูชาข้าวพระกัน อย่าให้ขาดนะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ